สวัสดีครับ ผมขิงจากช่อง Ginger Channel นะครับ ในคลิปนี้ก็อยู่กันในเกม RagnarokOrigin นะครับโดยในคลิปนี้ก็จะพามาชมวิธีการเล่นของสาย Paladin กันนะครับ ว่าสามารถเล่นสายไหนได้บ้าง แล้วก็ต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นอาวุธหรือว่าอุปกรณ์สวมใส่นะครับ รวมถึงการ์ดแล้วก็เฟืองต่างๆด้วยนะครับ มาชมกันได้เลยนะครับ ก่อนที่เข้าสู่เนื้อหาก็ขอฝากร้าน Pay to Win Top Up ไปด้วยนะครับ บริการเติมเกมรวดเร็วทันใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม RagnarokOrigin หรือว่าเกม Ragnarok เวอร์ชันอื่นๆนะครับ รวมถึงซื้อบัตรเติมเงินต่างๆ ผ่านระบบเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ลิงก์เติมเงินผ่านเว็บไซต์ Line แล้วก็ Facebook อยู่ที่ด้านล่างแล้วนะครับ และสำหรับใครที่อยากดู Database เกม RagnarokOrigin นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตาราง monster หรือว่าตารางคุณสมบัติของการ์ดนะครับ รวมถึงบอกจุดเกิดของ monster แต่ละ map ต่างๆด้วยนะครับ ก็สมัครสมาชิกกับช่อง Ginger ได้นะครับ ราคาเพียง 20 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ โดยสายการเล่นของ Crusader หรือ Paladin เนี่ยผมจะอ้างอิงตามเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับ ดังนั้นหากเซิร์ฟเวอร์ Global อัปเดต patch ใหม่แล้วนำอาชีพใหม่ก็คือ Paladin กับ Crusader เข้ามาแล้วเนี่ย และมีการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องมาดูกันอีกทีนะครับ สำหรับสายแรกที่สามารถเล่นได้ตอนเป็น Crusader เลยครับก็คือสาย Grand Cross นะครับ โดยสาย Grand Cross จะทำ damage เป็นธาตุ Holy แบบกลุ่มใส่เป้าหมายนะครับ ซึ่งพอ skill เนี่ยทำ damage เป็นธาตุ Holy ใช่ไหมครับ แล้วก็จะเน้นฟาร์มกับ monster ที่เป็นธาตุ Undead หรือว่าธาตุ Shadow นะครับ เนื่องจากว่า monster 2ธาตุนี้มันแพ้ธาตุ Holy นั่นเองนะครับ แต่ว่าสาย Grand Cross ในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเนี่ยมีคนเล่นไม่มากเท่าไหร่นัก เนื่องจากว่า damage เนี่ยค่อนข้างจะเบานะครับ แล้วก็ต้องเอาตัวเนี่ยเข้าไปประชิดมอนที่อยู่เป็นกลุ่มด้วยนะครับทำให้ตอนฟาร์มเนี่ยเสียยาปั๊ม HP ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ตัว skill ของ Grand Cross เนี่ยก็ใช้ SP ค่อนข้างเยอะด้วยเช่นกันนะครับทำให้เสีย Blue Potion ค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ แต่สำหรับใครที่วางแผนจะลองเล่นดูนะครับ อาวุธที่ใช้งานก็คือหอก b i o n e x นะครับ เป็นหอกที่เพิ่ม MATK นะครับ ซึ่งเหมาะกับสาย Grand Cross เนื่องจากว่า Grand Cross เนี่ยทำ damage เป็นเวทมนต์นั่นเองนะครับ ซึ่งเมื่อตีบวกหอก b i o n e x สูงขึ้นนะครับ จะได้ MATK แล้วก็ได้ Holy Skill Damage เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งมันเป็นการเสริมให้ skill Grand Cross ของเราเนี่ยแรงขึ้นทั้งคู่เลยนะครับ สำหรับในส่วนของเครื่องป้องกันนะครับก็จะใส่เป็นเซต Eden นะครับประกอบด้วยเสื้อ Eden Group Uniform นะครับคู่กับผ้าคลุม Eden Group นะครับเนื่องจากว่าเป็นผ้าคลุมที่จะเพิ่มค่า Max HP แล้วก็เมื่อสวมใส่ครบเซต2ชิ้นแล้วเนี่ยครับจะได้ค่า Max HP เพิ่มเติมแล้วก็ลด damage จากการโจมตีไร้ธาตุด้วยนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกข้างต้นว่าสายนี้ต้องเอาตัวเข้าไปแลกกับมอนนะครับดังนั้นก็ต้องเพิ่มความถึกให้ตัวละครซะหน่อยนะครับ ในส่วนของรองเท้าก็ใช้เป็น Vital T Shoe นะครับเป็นรองเท้าที่เพิ่มค่า Max HP สูงที่สุดแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดใครเล่นสาย Grand Cross จะเลเวล80 นะครับอาจจะมาใช้เซต Goblin Set ก็ได้นะครับเนื่องจากว่าเซตนี้จะเพิ่มค่า Max HP ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็เมื่อใส่ครบเซต3ชิ้นนะครับจะได้เซตเอฟเฟกก็คือลด damage จากการโจมตีธาตุดิน น้ำ ลม แล้วก็ไฟ 10% นะครับแล้วก็เพิ่มค่า Max SP อีก 15% ด้วยนะครับ ในส่วนเครื่องประดับแนะนำเป็น Earring ในช่วงเลเวล 65 นะครับซึ่งจะบวกค่า MATK ตามค่า INT นะครับส่วนในช่วงเลเวล 85 อาจจะใช้เป็น Nail Rose ก็ได้หรือว่าเป็น Orin Glove ก็ได้นะครับ สำหรับการ์ดที่แนะนำของสาย Grand Cross นะครับในส่วนของอาวุธนะครับใบแรกก็คือการ์ดงูเขียวนะครับซึ่งบวกค่า MATK นะครับแล้วก็เมื่อ Awake เนี่ยจะได้ MATK เป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ แล้วก็การ์ด Golem ครับซึ่งเหมาะมากกับสาย Grand Cross เนื่องจากว่าบวกทั้ง ATK แล้วก็บวกทั้ง MATK นะครับซึ่งทั้งสองค่ามีผลต่อ damage ของสกิล Grand Cross นะครับ ในส่วนของการ์ดสีม่วงก็ให้ไปใช้การ์ด Scale Worker หรือว่าการ์ดมินรัสที่เอาไว้ตี monster ขนาดกลางหรือว่าขนาดใหญ่ตามลำดับนะครับซึ่งเราอาจจะเน้นการ์ด Scale Worker ก็ได้เนื่องจากว่าในช่วงต้นเกมเนี่ย monster ที่เป็นธาตุ Undead นะครับจะเป็น monster ขนาดกลางซะส่วนใหญ่นะครับ ส่วนของเสื้อครับอาจใช้เป็นการ์ดปิกกี้ซึ่งบวกค่า Strength แล้วก็ค่า PATK นะครับหรือว่าการ์ดเบบี้เซิร์ชวูฟซึ่งบวกค่า INT นะครับ ต่อมาเป็นการ์ดในส่วนของผ้าคลุมนะครับใบแรกคือการ์ด Eclipse นะครับหรือว่ากระต่ายฟ้าซึ่งบวกค่า Max HP นะครับอีกหนึ่งใบก็คือฟิลโดล่านะครับที่เอาไว้เพิ่มค่า INT แล้วก็ลดระยะเวลาการไล่ของสกิลนะครับ ส่วนการ์ดรองเท้าเราจะเน้นการ์ดที่บวกเลือดแล้วก็บวก SP Recovery นะครับใบแรกก็คือการ์ดโซฮีนะครับซึ่งบวก Max HP 4% แล้วก็เพิ่มอัตราการฟื้นคืน SP 8% นะครับแต่ถ้าเกิดใครหาไม่ไหวก็ให้ไปใช้การ์ดเอกิล่านะครับหรือว่าการ์ดไข่หมุนนะครับซึ่งบวกค่า Max HP 2% แล้วก็บวก SP Recovery 8% นะครับ ต่อมาเป็นการ์ดในส่วนของเครื่องประดับนะครับเราจะเน้นค่าที่บวก ATK แล้วก็ MATK นะครับใบแรกคือการ์ดยกเย่ครับซึ่งบวก PATK แล้วก็ MATK อย่างละ10หน่วยนะครับแล้วก็การ์ดทาโร่ซึ่งเป็นการ์ดระดับสีเขียวนะครับซึ่งบวก PATK แล้วก็ MATK 5หน่วยนะครับ และสุดท้ายคือการ์ดในส่วนหัวนะครับมีทั้งหมด3ใบนะครับใบแรกคือการ์ดเดวิลูชีซึ่งบวกค่า Strength 5หน่วยแล้วก็ต้านทานสถานะตาบอดนะครับ ใบที่2ก็คือการ์ดมาดุกนะครับซึ่งบวกค่า INT 3หน่วยแล้วก็ต้านทานสถานะ silent หรือว่าใบนะครับ และใบสุดท้ายก็คือการ์ดแคมป์นะครับซึ่งเหมาะมากเนื่องจากว่าเป็นการ์ดระดับสีฟ้าเท่านั้นนะครับซึ่งการ์ดแคมป์จะบวกทั้ง ATK และก็ MATK อย่างละ15หน่วยนะครับ สำหรับเฟืองที่แนะนำของสาย Grand Cross นะครับเฟืองแรกก็คือ Apocalypse Mark Module นะครับเป็นเฟืองที่หลังจากได้สกิล Grand Cross นะครับจะสร้างพื้นที่ทำ damage เพิ่มเติมเป็นธาตุ Holy แก่เป้าหมายที่อยู่โดยรอบนะครับ ต่อมาก็เป็นเฟือง Wheel of Cross นะครับเป็นเฟืองที่จะเพิ่ม damage ของสกิล Grand Cross ตามค่าเปอร์เซ็นต์ HP ที่เราสูญเสียไปนะครับ ส่วนอื่นก็จะเป็นเฟืองทั่วไปที่สามารถหามาใช้งานได้อย่างเช่นเฟือง Core Overload ที่มีโอกาสจะเพิ่ม damage สูงขึ้นนะครับแนะนำว่าเฟือง Core Overload คงใช้ที่เลเวลสูงๆเท่านั้นนะครับแล้วก็เฟือง MATK ที่ไว้เพิ่ม damage ที่เป็นเวทมนต์นะครับ นี่ก็เป็นภาพรวมการเล่นของสายแรกก็คือสาย Grand Cross นั่นเองนะครับ ต่อมาเป็นสาย Holy Cross นะครับเป็นสายที่สามารถเล่นได้ตั้งแต่ตอนเป็น Crusader เช่นกันนะครับ โดยสาย Holy Cross นี่จะมี damage ที่ค่อนข้างรุนแรงมากเช่นกันแล้วก็ทำ damage เป็นธาตุ Holy ใส่เป้าหมายด้วยนะครับรวมถึง Holy Cross มีโอกาสทำให้เป้าหมายเนี่ยติดสถานะตาบอดได้ด้วยนะครับ แต่สายนี้เท่าที่เห็นในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันคือจะเล่นในตอนที่เป็น Crusader เท่านั้นนะครับไม่ค่อยเห็นตอนเล่นเป็น Paladin เท่าไหร่นักนะครับเนื่องจากว่าไม่มีหอกที่เสริม damage ให้กับสกิล Holy Cross เลยนะฮะรวมถึงไม่มีเฟืองที่ช่วยเสริม damage ให้กับสกิล Holy Cross โดยตรงด้วยนะครับ โดยในช่วงที่เป็น Crusader นะครับก็จะใช้หอกอันเดียวกับสาย Grand Cross เลยก็คือหอก Bionex นะครับซึ่งเป็นหอกที่บวก ATK สูงที่สุดในบรรดาหอกทั้งหมดแล้วนะครับและถ้าเกิดใครจะเล่น Holy Cross จนถึงเลเวล 80 นะครับก็แนะนำเป็นหอก Crescent Cider นะครับซึ่งบวกค่า ATK สูงที่สุดแล้วนะครับซึ่งมันจะไม่มีหอกที่บวก damage ให้กับสกิล Holy Cross โดยตรงเลยนะครับ ในส่วนของเครื่องป้องกันนะครับจะใช้เป็นเสื้อ Combat Uniform นะซึ่งบวกค่า Strength นะครับแล้วก็ใส่ Wool Scarf คู่กับ Tidal Shoe นะครับซึ่งบวกค่า Physical Damage 3% เมื่อใส่ครบเซต2ชิ้นนะครับ ส่วนในช่วงเลเวล80 ก็จะใช้เป็นเซต Tear ครับประกอบด้วยเสื้อ Tear Armor ผ้าคลุม Valley Cloak แล้วก็รองเท้า Vida Boot นะครับซึ่งเมื่อใส่ครบเซต3ชิ้นจะได้ค่า ATK เพิ่มขึ้นตามค่า Strength นะครับ ในส่วนของเครื่องประดับนะครับในช่วงเลเวล65 ใช้เป็นเครื่องประดับลิงนะครับซึ่งบวกค่า ATK ตามค่า Strength นะครับแล้วก็ในช่วงเลเวล85 ใช้เป็นประดับ Neoros นะครับซึ่งบวกค่า ATK ตามค่า Strength นั่นเองนะครับ ต่อมาเป็นการ์ดที่แนะนำของสาย Holy Cross นะครับในส่วนของอาวุธนะครับการ์ดที่แนะนำก็คือการ์ดมดนะครับซึ่งบวกค่า ATK 20 หน่วยนะครับสามารถใช้ตีกับ monster ได้ทุกตัวเลยนะครับ แล้วก็การ์ด Skill Walker หรือว่าการ์ดมิโนรัสที่เอาไว้ตี monster ขนาดกลางหรือว่าขนาดใหญ่ตามลำดับนะครับ หรือว่าใช้การ์ดตีเผ่าตีธาตุก็ได้ครับเอาไว้ฟาร์มกับ monster ที่เราต้องการจะไปฟาร์มนะครับ สำหรับการ์ดในส่วนเสื้อก็จะใช้เป็นการ์ดปิกกี้นะครับซึ่งบวกค่า Strength แล้วก็บวก ATK นะครับ ในส่วนของผ้าคลุมจะใช้เป็นการ์ดไนเทลครับซึ่งบวกค่า AGI นะครับซึ่งจะทำให้ตัวละครเนี่ยสามารถ Holy Cross ได้รัวขึ้นนะครับ ในส่วนของรองเท้าอาจจะใช้เป็นการ์ดที่เพิ่มอัตราการฟื้นคืน SP นะครับเนื่องจากว่า Holy Cross เนี่ยใช้ SP ค่อนข้างเยอะนะครับอาจจะใช้เป็นการ์ดโซฮีหรือว่าการ์ดไข่หมุนก็ได้นะครับหรือใครอยาก Holy Cross ได้รัวขึ้นก็ใช้เป็นการ์ดหมาดำก็ได้ครับซึ่งบวกค่า AGI อีก1หน่วยนะครับ ในส่วนของเครื่องประดับอาจจะใช้การ์ดที่บวกพลังโจมตีกายภาพนะครับอย่างเช่นการ์ดแมนทิสซึ่งบวกค่า Strength แล้วก็บวก ATK 1% นะครับหรือว่าใช้การ์ดยกเยกหรือว่าการ์ดทาโร่ซึ่งบวกค่า ATK เป็นเลขแฟลตก็ได้เช่นกันนะครับ และสุดท้ายคือการ์ดในส่วนของ Headgear นะครับประกอบด้วยการ์ดเดวิลูชีซึ่งบวกค่า Strength 5 หน่วยนะครับหรือว่าการ์ดแคมป์ซึ่งบวกค่า ATK 15 หน่วยนะครับ สำหรับสาย Holy Cross จะไม่มีเฟืองที่สนับสนุน damage โดยตรงนะครับต้องไปใช้เฟืองที่บวก ATK หรือว่าเฟืองที่บวก STR นะครับหรือว่าใช้เฟืองมานาเลน Reversal ที่บวก damage จากการโจมตีระยะใกล้ก็ได้นะครับแล้วก็เฟือง Bloodthirst ที่เพิ่ม damage แก่ monster ที่มี HP มากกว่า 75% ก็ได้เช่นกันนะครับเฟือง Bloodthirst จะเอาไว้ฟาร์ม monster แบบ One Hit Kill นะครับ และนี่ก็เป็นภาพรวมของสาย Holy Cross ที่สามารถเล่นได้ตั้งแต่ตอนเป็น Crusader เลยนะครับ ต่อมาสายที่ 3 ก็คือสาย Shield Boomerang นะครับโดยสายนี้จะเน้นการทำ damage โดยการใช้โล่เป็นหลักนะครับซึ่ง skill ปาโล่จะเป็นการทำ damage แบบระยะไกลนะครับก็เลยต้องใช้ Off Mail Legendary Bow นะครับ โดย Paladin สายปาโล่นะครับค่อนข้างเป็นที่นิยมในการเก็บเวลแล้วก็ฟาร์มนะครับเนื่องจากว่ามี skill ที่เสริม damage ให้กับ skill ของโล่ด้วยนะครับแล้วก็เป็นการโจมตีระยะไกลสามารถที่จะโจมตีโดยที่ไม่ต้องเอาตัวเข้าไปแลกได้ด้วยนะครับ สำหรับอาวุธที่จะใช้งานกันก็คือ Long Horn นะครับซึ่งเป็นหอกที่จะเพิ่มค่า Max HP Recovery นะครับแล้วก็เมื่อโจมตีกายภาพจะมีโอกาส heal ใส่ตัวเราเองได้ด้วยนะครับ ซึ่งหอกจะเน้นฟาร์ม monster ขนาดใหญ่นะครับใครเน้นฟาร์ม monster ขนาดกลางเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปใช้ดาบ Excalibur ก็ได้นะครับซึ่งบวกค่า VIT แล้วก็บวกค่า Max HP ด้วยนะครับ ในส่วนของโล่จะใช้เป็นโล่ Cross Shield นะครับซึ่งเป็นโล่ที่ช่วยเสริม damage ของสกิล Shield Boomerang แล้วก็ Shield Chain นะครับทำให้เราสามารถใช้สกิลปาโล่แบบ One Hit Kill ได้ง่ายขึ้นนะครับ ในส่วนของเครื่องป้องกันนะครับจะใช้เป็นเสื้อ Combat Uniform นะซึ่งบวกค่า Strength นะครับแล้วก็ใส่ Wool Scarf คู่กับ Tidal Shoe นะครับซึ่งบวกค่า Physical Damage 3% เมื่อใส่ครบเซต2ชิ้นนะครับ ส่วนในช่วงเลเวล80 ก็จะใช้เป็นเซต Tear ครับประกอบด้วยเสื้อ Tear Armor ผ้าคลุม Vali Cloak แล้วก็รองเท้า Vida Boot นะครับซึ่งเมื่อใส่ครบเซต3ชิ้นจะได้ค่า ATK เพิ่มขึ้นตามค่า Strength นะครับ ในส่วนของเครื่องประดับนะครับในช่วงเลเวล65 ใช้เป็นเครื่องประดับลิงนะครับซึ่งบวกค่า ATK ตามค่า Strength นะครับแล้วก็ในช่วงเลเวล85 ใช้เป็นประดับ New Rose นะครับซึ่งบวกค่า ATK ตามค่า Strength นั่นเองนะครับ ในส่วนของการ์ดที่แนะนำก็จะคล้ายๆกับสาย Holy Cross เลยนะครับในส่วนของอาวุธนะครับการ์ดที่แนะนำก็คือการ์ดหมดนะครับซึ่งบวกค่า ATK 20 หน่วยนะครับสามารถใช้ตีกับ monster ได้ทุกตัวเลยนะครับ แล้วก็การ์ด Skill Walker หรือว่าการ์ดมิโนรัสที่เอาไว้ตี monster ขนาดกลางหรือว่าขนาดใหญ่ตามลำดับนะครับ หรือว่าใช้การ์ดตีเผ่าตีธาตุก็ได้ครับเอาไว้ฟาร์มกับ monster ที่เราต้องการจะไปฟาร์มนะครับ สำหรับการ์ดในส่วนโล่แนะนำเป็นการ์ดที่บวก HP สูงๆนะครับอย่างการ์ด King Ammonite ครับซึ่งเป็นการ์ด mini boss ครับจะบวก Max HP 250 ตอนตั้งต้นนะครับแต่เกิดตีบวกโล่บวก10 ได้เนี่ยครับจะได้ Max HP อีก 5% นะครับ หรือถ้าเกิดใครงบน้อยก็ใช้การ์ดเมกาโลดอนก็ได้ครับซึ่งบวกค่า Max HP แล้วก็ต้านทานการถูกแช่แข็ง 20% นะครับ ในส่วนเสื้อแนะนำเป็นการ์ดเปโกเปโกซึ่งบวกค่า Max HP 5% นะครับ ในส่วนผ้าคลุมใช้เป็นการ์ดกระต่ายฟ้า Eclipse นะครับซึ่งจะบวกค่า VIT 2นะครับแต่ว่าถ้าเกิดตีผ้าคลุมบวก10 ได้จะได้ Max HP อีก 3% นะครับ ในส่วนของรองเท้าใช้เป็นการ์ดที่เพิ่มอัตราการฟื้นคืน SP ก็ได้ครับอย่างเช่นการ์ดโซฮีหรือว่าการ์ดไข่หมุนนะครับ ส่วนเครื่องประดับอาจจะใช้การ์ดที่บวกพลังโจมตีกายภาพนะครับอย่างเช่นการ์ดแมนทิสซึ่งบวกค่า Strength แล้วก็บวก ATK 1% นะครับ หรือว่าใช้การ์ดมูก้าที่บวกค่า VIT แล้วก็บวก Max HP เพิ่มขึ้นก็ได้เช่นกันนะครับ โดยการ์ดมูก้าจะเพิ่ม Max HP ตอนที่ทำการ Awake นะครับ และสุดท้ายคือการ์ดในส่วนของ Headgear นะครับประกอบด้วยการ์ดเดวิลูชีซึ่งบวกค่า Strength 5 หน่วยนะครับหรือว่าการ์ดแคมป์ซึ่งบวกค่า ATK 15 หน่วยนะครับ สำหรับเฟืองของสายปาโลก็จะมีดังนี้นะครับเฟืองแรกก็คือ Shield Bounce ครับเป็นเฟืองที่เมื่อใช้สกิล Shield Boomerang แล้วครับจะสามารถชิ่งใส่ศัตรูโดยรอบได้นะครับแล้วก็โล่ที่ชิ่งเนี่ยจะเพิ่ม damage ด้วยนะครับ ต่อมาเป็นเฟือง Divine Light นะครับเป็นเฟืองที่จะเพิ่มน้ำหนักของโล่นะครับทำให้สกิลโล่ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Shield Charge Shield Chain หรือว่า Shield Boomerang เนี่ยมีความรุนแรงขึ้นนะครับ ต่อมาเป็นเฟือง Shield Explosion นะครับเป็นเฟืองที่เมื่อใช้สกิลโล่ทำ damage ใส่เป้าหมายครับจะมีโอกาสที่โล่เนี่ยจะระเบิดแล้วก็ทำ damage เป้าหมายโดยรอบด้วยนะครับ นอกเหนือจากนี้ก็จะเป็นเฟืองทั่วๆไปอย่างเช่นเฟืองที่บวก ATK หรือว่าเฟือง Bloodthirst ที่ไว้เพิ่ม damage แก่ monster ที่มีเลือดมากกว่า 75% นะครับ และนี่เป็นภาพรวมของสายปาโล่ที่เน้นเอาไว้ฟาร์มกับ monster นะครับ ต่อมาเป็น Paladin สาย Concentrate Pierce นะครับหรือว่าบางคนอาจจะเรียกว่าสาย Spear Stab นะครับโดยสายนี้เท่าที่เคยเล่นไต้หวันคือ damage ค่อนข้างเบามากนะครับแต่ว่าของเซิร์ฟเวอร์ Global ไม่รู้จะถูกปรับมาให้เก่งขึ้นหรือเปล่านะครับอย่างสกิลปาโล่เนี่ยครับถ้าเกิดเราอัพ VIT สกิลของมันก็จะแรงขึ้นนะครับแต่ว่าสาย Concentrate Pierce เนี่ยครับ damage จะไม่ได้รุนแรงขึ้นตามค่า VIT หรือว่า Max HP นะครับ แต่สกิล Concentrate Pierce นะครับจะสามารถติด Critical ได้ด้วยนะครับ โดยอัตรา Critical ของสกิล Concentrate Pierce ก็คือเท่ากับค่าคีของตัวละครหารด้วย 2 นะครับ สมมติว่าตัวละครมีค่า Critical Rate 100 หน่วยก็หาร 2 ก็คือ 50 หน่วยนั่นเองนะครับ โดยของสวมใส่ของสาย Concentrate Pierce เนี่ยก็จะคล้ายๆกับสาย Holy Cross นะครับ โดยอาวุธในช่วงก่อนเลเวล 80 เนี่ยก็จะใช้เป็นหอก Brionac นะครับ ซึ่งเป็นหอกของสาย Grand Cross นะครับ เพราะเป็นหอกที่บวก ATK สูงที่สุดแล้วนะครับ ส่วนเลเวล 80 ก็ใช้เป็นหอก Crescent Sider นะครับ ซึ่งเป็นหอกที่มี Attack สูงที่สุดแล้วเช่นกันนะครับ ในส่วนของเครื่องป้องกันนะครับจะใช้เป็นเสื้อ Combat Uniform นะซึ่งบวกค่า Strength นะครับ แล้วก็ใส่ Wool Scarf คู่กับ Tidal Shoe นะครับซึ่งบวกค่า Physical Damage 3%เมื่อใส่ครบเซต2ชิ้นนะครับ ส่วนในช่วงเลเวล 80 ก็จะใช้เป็นเซต Tear ครับประกอบด้วยเสื้อ Tear Armor ผ้าคลุม Vali Cloak แล้วก็รองเท้า Vida Boot นะครับ ซึ่งเมื่อใส่ครบเซต3ชิ้นจะได้ค่า ATK เพิ่มขึ้นตามค่า Strength นะครับ ในส่วนของเครื่องประดับนะครับในช่วงเลเวล 65 ใช้เป็นเครื่องประดับลิงนะครับซึ่งบวกค่า ATK ตามค่า Strength นะครับ แล้วก็ในช่วงเลเวล 85 ใช้เป็นประดับเนลโรสนะครับซึ่งบวกค่า ATK ตามค่า Strength นั่นเองนะครับ ในส่วนของการ์ดที่แนะนำก็จะคล้ายๆกับสาย Holy Cross เลยนะครับ ในส่วนของอาวุธนะครับ การ์ดที่แนะนำก็คือการ์ดมดนะครับซึ่งบวกค่า ATK 20 หน่วยนะครับ สามารถใช้ตีกับ monster ได้ทุกตัวเลยนะครับ แล้วก็การ์ด Skill Walker หรือว่าการ์ดมิโนรัสที่เอาไว้ตี monster ขนาดกลางหรือว่าขนาดใหญ่ตามลำดับนะครับ หรือว่าใช้การ์ดตีเผ่าตีธาตุก็ได้ครับ เอาไว้ฟาร์มกับ monster ที่เราต้องการจะไปฟาร์มนะครับ สำหรับการ์ดในส่วนเสื้อก็จะใช้เป็นการ์ดปิกกี้นะครับซึ่งบวกค่า Strength แล้วก็บวก ATK นะครับ ในส่วนผ้าคลุมใช้เป็นการ์ดไนเทลครับซึ่งบวกค่า AGI นะครับซึ่งเอาไว้ให้ตัวละครเนี่ยสามารถปาโล่ได้เร็วขึ้นนะครับ ในส่วนของรองเท้าใช้เป็นการ์ดที่เพิ่มอัตราการฟื้นคืน SP ก็ได้ครับอย่างเช่นการ์ดโซฮีหรือว่าการ์ดไข่หมุนนะครับ หรือว่าใช้การ์ดที่เพิ่ม AGI อย่างการ์ดหมาดำที่เอาไว้ปาโล่ได้เร็วขึ้นอีกนิดหนึ่งก็ได้นะครับ ในส่วนของเครื่องประดับอาจจะใช้การ์ดที่บวกพลังโจมตีกายภาพนะครับอย่างเช่นการ์ดแมนทิสซึ่งบวกค่า Strength แล้วก็บวก ATK 1%นะครับหรือว่าใช้การ์ดยกเยกหรือว่าการ์ดทาโร่ซึ่งบวกค่า ATK เป็นเลขแฟลตก็ได้เช่นกันนะครับ และสุดท้ายคือการ์ดในส่วนของ Headgear นะครับประกอบด้วยการ์ดเดวิลูชีซึ่งบวกค่า Strength 5 หน่วยนะครับหรือว่าการ์ดแคมป์ซึ่งบวกค่า ATK 15 หน่วยนะครับ และหนึ่งข้อเสียของสาย Concentrate Pierce ก็คือไม่มีเฟืองที่สนับสนุน damage โดยตรงนะครับต้องไปใช้เฟืองที่บวก ATK หรือว่าเฟืองที่บวก STR นะครับหรือว่าใช้เฟือง Mana Red Reversal ที่บวก damage จากการโจมตีระยะใกล้ก็ได้นะครับแล้วก็เฟือง Bloodthirst ที่เพิ่ม damage แก่ monster ที่มี HP มากกว่า 75% ก็ได้เช่นกันนะครับ นี่เป็นภาพรวมของสาย Concentrate Pierce นะครับซึ่งเป็นสกิลของสาย Paladin นะครับ ต่อมาก็จะเป็นสายที่เน้น PVP แล้วครับก็คือสาย Devotion นะครับเป็นสายที่เน้นแทงให้กับเพื่อนนะครับไม่ได้เน้น damage แต่อย่างใดนะครับโดยสกิล Devotion สามารถเลือกสมาชิกในปาร์ตี้ได้ 1 คนที่เราจะปกป้องเขานะครับเพื่อที่จะรับ damage แทนเพื่อนในปาร์ตี้นะครับโดยอาวุธของสายแทงก็คือดาบ Excalibur นะครับเป็นดาบที่เพิ่มค่า VIT แล้วก็เมื่อตีบวกดาบขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจะได้ค่า Max HP แล้วก็ลด damage กายภาพที่ได้รับด้วยนะครับ ในส่วนของโล่ก็จะใช้เป็น Holy Shield นะครับซึ่งเป็นโล่ที่เพิ่มค่า VIT กับ Max HP นะครับรวมถึงเมื่อตีบวกโล่ขึ้นไปอีกนะครับจะได้ค่า Max HP เพิ่มขึ้นอีกแล้วก็ได้รับ heal จากพีทเนี่ยแรงขึ้นด้วยนะครับ สำหรับในส่วนของเครื่องป้องกันนะครับก็จะใส่เป็นเซต Eden นะครับประกอบด้วยเสื้อ Eden Group Uniform นะครับคู่กับผ้าคลุม Eden Group นะครับเนื่องจากว่าเป็นผ้าคลุมที่จะเพิ่มค่า Max HP แล้วก็เมื่อสวมใส่ครบเซต2ชิ้นแล้วเนี่ยครับจะได้ค่า Max HP เพิ่มเติมแล้วก็ลด damage จากการโจมตีไร้ธาตุด้วยนะครับ ในส่วนของรองเท้าก็ใช้เป็น Vital T Shoe นะครับเป็นรองเท้าที่เพิ่มค่า Max HP สูงที่สุดแล้วนะครับ สำหรับในช่วงเลเวล 80 ก็จะเปลี่ยนของสวมใส่มาใช้เซต Goblin นะครับเซตนี้จะเพิ่มค่า Max HP ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็เมื่อใส่ครบเซต3ชิ้นนะครับจะได้เซตเอฟเฟกก็คือลด damage จากการโจมตีธาตุดิน น้ำ ลม แล้วก็ไฟ 10% นะครับแล้วก็เพิ่มค่า Max HP อีก 15% ด้วยนะครับ สำหรับเครื่องประดับเลเวล 65 นะครับจะใช้เป็นประดับ Wit Necklace นะครับซึ่งจะบวกค่า VIT แล้วก็ Magic Defense นะครับโดยจะเพิ่มค่า Max HP ทุกๆค่า VIT ที่เราอัพไปนะครับ แล้วก็ในช่วงเลเวล 85 นะครับจะใช้เป็นประดับ Golden Foot Ring นะครับเป็นเครื่องประดับที่เพิ่มค่า VIT เช่นกันครับแต่ว่าเมื่อตีบวกขึ้นไปเนี่ยจะได้รับ Max HP ได้ heal แรงขึ้นแล้วก็ลด damage กายภาพที่ได้รับด้วยนะครับ ต่อมาเป็นการ์ดที่แนะนำของสาย tank Devotion นะครับอย่างที่บอกไปข้างต้นว่าเป็นสาย tank PVP นะครับเราจะไม่ใช้สายนี้ในการฟาร์ม monster นะครับดังนั้นการ์ดที่แนะนำเนี่ยจะเป็นการ์ดที่เอาไว้เล่นใน PVP ซะส่วนใหญ่นะครับในส่วนอาวุธแนะนำเป็นการ์ดเฟบี้หนอนเขียวนะครับซึ่งบวกค่า VIT แล้วก็บวกค่า Max HP อีก100 หน่วยนะครับ ในส่วนของโล่แนะนำเป็นการ์ดที่บวก Max HP สูงๆหรือว่าการ์ดที่กันกึ่งมนุษย์อย่างเช่นการ์ดทาร่าฟ็อกนะครับหรือว่ากบแดงนะครับเป็นการ์ดที่กันกึ่งมนุษย์ 15% นะครับ เอาไว้เล่น PVP เท่านั้นนะครับแล้วก็การ์ด King Ammonite ครับซึ่งเป็นการ์ด mini boss ครับจะบวก Max HP 250 ตอนตั้งต้นนะครับแต่เกิดตีบวกโล่บวก10 ได้นะครับจะได้ Max HP อีก 5% นะครับ หรือถ้าเกิดใครงบน้อยก็ใช้การ์ดเมกาโลดอนก็ได้ครับซึ่งบวกค่า Max HP แล้วก็ต้านทานสถานะถูกแช่แข็งได้อีก 10% นะครับ ต่อมาเป็นการ์ดในส่วนเสื้อนะครับก็จะเน้นการ์ดที่บวก Max HP สูงๆนะครับอย่างเช่นการ์ดปิโกปิโกที่บวก Max HP 5% นะครับ แล้วก็การ์ดหอยคอนูทัสนะครับซึ่งบวก Max HP 4% แต่ว่าจะได้คุณสมบัติก็คือชุดเกราะไม่มีวันเสียหายจากการโดน skill ที่สามารถทำลายได้นะครับ ในส่วนผ้าคลุมใช้เป็นการ์ดกระต่ายฟ้า Eclipse นะครับซึ่งจะบวกค่า VIT 2นะครับแต่ว่าถ้าเกิดตีผ้าคลุมบวก10ได้จะได้ Max HP อีก 3% นะครับ ในส่วนของการ์ดรองเท้าจะใช้เป็นการ์ดโซฮีครับซึ่งบวกค่า Max HP นะครับซึ่งการ์ดโซฮีจะเป็นการ์ดที่บวก Max HP สูงที่สุดแล้วเมื่อทำการ awake ครับจะได้ Max HP รวมๆ 8% เลยนะครับ ต่อมาเป็นการ์ดในส่วนของเครื่องประดับนะครับก็แนะนำเป็นการ์ดมูก้านะครับซึ่งบวกค่า VIT นะครับแต่ว่าการ์ดมูก้าพอ awake ไปเนี่ยจะได้ทั้งค่า Max HP แล้วก็ได้ค่า VIT ด้วยนะครับเป็นการ์ดใบเดียวในส่วนเครื่องประดับที่มีทั้งค่า VIT แล้วก็มีทั้งค่า Max HP นะครับ สำหรับการ์ดในส่วนหัวก็แนะนำเป็นการ์ดหมีม่วงครับซึ่งบวกค่า VIT แล้วก็ลด damage จากการโจมตีธาตุไฟ 10% นะครับ สำหรับเฟืองที่แนะนำของสาย tank Devotion นะครับเฟืองแรกก็คือ Rain Force Fade นะครับเป็นเฟืองที่จะเพิ่มค่า Max HP ตาม Skill Level ของ Skill Fade นะครับต่อมาเป็นเฟือง Mirror of Reflection นะครับเป็นเฟืองที่จะเพิ่ม damage สะท้อนจาก Skill Reflect Shield ตามค่า VIT ของตัวละครนะครับ ต่อมาเป็นเฟือง Devotion of the Holy Light นะครับเป็นเฟืองที่ทำให้เพื่อนที่ได้รับ Devotion อยู่เนี่ยครับจะได้รับ damage เบาลงนะครับ ต่อมาเป็นเฟือง Light Protection นะครับ เป็นเฟืองที่เมื่อเราเปิดสกิล Defending Aura แล้วนะครับ แล้วได้รับ damage ระยะไกลนะครับ จะทำ damage กายภาพธาตุ Holy ใส่เป้าหมายแบบหมู่นะครับ แล้วก็มีโอกาสทำให้เป้าหมายเนี่ยติดสถานะตาบอดด้วยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเฟืองทั่วๆไปที่สามารถนำมาใช้งานได้สำหรับ Paladin สาย Tank Devotion ก็คือเฟือง Muscle Box นะครับ เป็นเฟืองที่เมื่อตัวละครมี HP มากกว่า 80% นะครับ จะได้รับ damage เบาลงนะครับ แล้วก็เฟือง PDEF แล้วก็ MDEF ที่สามารถนำมาใช้งานได้เช่นกันนะครับ และนี่ก็เป็นภาพรวมการเล่นของ Paladin สาย Devotion นะครับ และ Paladin สายสุดท้ายในคลิปนี้ก็คือ Paladin สายแลกเลือดหรือว่าสาย Martyr's Reckoning นะครับ โดยสายแลกเลือดเป็นสายที่มี DPS สูงที่สุดแล้วในการเล่น PVP นะครับ ซึ่งในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเนี่ยมีคนนิยมเล่นใน PVP มากเลยครับสำหรับสายแลกเลือดนะครับ โดยสายนี้นะครับจะใช้อาวุธหอกก็คือ Cool Spear นะครับ อาวุธหอกเนี่ยครับจะบวก Attack Speed นะครับ แล้วก็จะมีโอกาสที่ทำให้เป้าหมายที่เราโจมตีอยู่นะครับไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับ แล้วก็ลด HP ที่สูญเสียจากการใช้สกิลแลกเลือด 30% ด้วยนะครับ ซึ่งเมื่อตีบวก6จะเพิ่มจำนวนการโจมตีจากการใช้สกิลแลกเลือดอีก 2 ครั้งนะครับ โดยปกติจะสามารถแลกเลือดได้ไม่กี่ครั้งเท่านั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดตีบวก6ได้เนี่ยจะเพิ่มอีก 2 ครั้งนะครับ และเมื่อตีหอกบวก10 จะได้ความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 8%ด้วยนะครับ และที่เก่งที่สุดเลยก็คือตอนตีบวก15 นะครับ จะสามารถแลกเลือดได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งเลยนะครับ เป็นจุดที่เก่งที่สุดแล้วสำหรับสายแลกเลือดก็คือตอนตีบวก15 Cool Spear ได้นะครับ ในส่วนของโล่ก็จะใช้เป็น Holy Shield นะครับ ซึ่งเป็นโล่ที่เพิ่มค่า VIT กับ Max HP นะครับ รวมถึงเมื่อตีบวกโล่ขึ้นไปอีกนะครับ จะได้ค่า Max HP เพิ่มขึ้นอีก แล้วก็ได้รับ heal จาก Priest เนี่ยแรงขึ้นด้วยนะครับ สำหรับเครื่องป้องกันจะใช้เป็นเซตกอบบินนะครับ เป็นเซตที่บวกค่า Max HP เยอะมากๆเลยครับ แล้วยิ่งมี Max HP เยอะเนี่ยยิ่งแลกเลือดได้แรงด้วยนะครับ ซึ่งเมื่อใส่ครบเซต3ชิ้นนะครับ จะได้รับ set effect ก็คือจะลด damage จากการโจมตีธาตุดิน น้ำ ลม แล้วก็ไฟอย่างละ 10%นะครับ แล้วก็เพิ่ม Max HP อีก 15%ด้วยนะครับสำหรับเครื่องประดับในช่วงเลเวล 65 แนะนำเป็นคอหมานะครับ ซึ่งบวกค่า AGI แล้วก็เพิ่มค่า Attack ตามค่า AGI ที่เราอัพไปด้วยนะครับ ซึ่งเราใช้คอหมาเนื่องจากว่าสายแลกเลือดเนี่ยจะอัพค่า AGI เพื่อเพิ่มความเร็วในการโจมตีด้วยนะครับ ต่อมาในช่วงเลเวล 85 ครับจะมีเครื่องประดับให้เลือก 2 แบบนะครับ อันแรกก็คือบูทนะครับซึ่งบวกค่า AGI แล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีตามค่า AGI นะครับ เหมาะสำหรับคนที่ยังมีความเร็วในการโจมตีที่ยังไม่สูงมากนักนะครับ อีกหนึ่งอันก็คือ Golden Foot Ring นะครับ เป็นประดับที่เพิ่มค่า VIT แล้วก็เพิ่ม HP Recovery นะครับ แล้วก็เมื่อตีบวกเนี่ยจะเพิ่มค่า Max HP เพิ่มอัตรา heal ที่ได้รับ แล้วก็ลด damage กายภาพที่ได้รับด้วยนะครับ ประดับอันนี้เหมาะสำหรับคนที่มีความเร็วในการโจมตีในการแลกเลือดสูงแล้วนะครับ ต่อมาเป็นการ์ดที่แนะนำของสายแลกเลือดนะครับ ใบแรกก็คือการ์ด Soldier Skeleton นะครับ ซึ่งบวกค่า Critical 9 หน่วยนะครับ เนื่องจากว่าสกิลแลกเลือดเนี่ยสามารถติด Critical ได้ด้วยนะครับ ดังนั้นการใช้ Soldier Skeleton เนี่ยก็เป็นหนึ่งทางเลือกที่สามารถเพิ่มอัตรา Critical ได้นะครับ ต่อมาเป็นการ์ด Squidgit หรือว่าการ์ดซีโดล่านะครับ เป็นการ์ดที่เพิ่มค่า Critical Rate 2 หน่วยแล้วก็เพิ่ม Crit Damage 10%นะครับ เหมาะสำหรับคนที่เล่น Paladin แล้วมี Critical Rate สูงอยู่แล้วครับ ต้องการเพิ่ม Critical Damage ก็ใช้การ์ดใบนี้นะครับ ซึ่งการ์ดซีโดล่าเนี่ยเป็นการ์ดที่ราคาค่อนข้างสูงนะครับใครที่อยากจะประหยัดงบนะครับเราอาจจะสามารถไปใช้การ์ดโลต้าไซโลแทนได้ครับเนื่องจากว่าการ์ดใบนี้จะเพิ่ม crit damage 10%นะครับแต่ว่าเราจะไม่ได้ critical rate นะครับเนื่องจากว่าการ์ดโลต้าไซโลเนี่ยจะเพิ่ม critical rate แก่ monster ประเภทปลาเท่านั้นนะครับและการ์ดอาวุธใบสุดท้ายสำหรับคนที่ประหยัดงบมากที่สุดเลยก็คือการ์ดหมาป่าฟ้านะครับเป็นการ์ดระดับสีฟ้าที่ค่อนข้างเอาไว้3ดาวได้ง่ายนะครับบวกทั้ง critical rate critical damage แล้วก็บวก ATK กายภาพด้วยนะครับ ในส่วนของโล่แนะนำเป็นการ์ดที่บวก Max HP สูงๆหรือว่าการ์ดที่กันกึ่งมนุษย์อย่างเช่นการ์ดทาร่าฟ็อกนะครับหรือว่ากบแดงนะครับเป็นการ์ดที่กันกึ่งมนุษย์ 15% นะครับเอาไว้เล่น PVP เท่านั้นนะครับแล้วก็การ์ด King Ammonite ครับซึ่งเป็นการ์ด mini boss ครับจะบวก Max HP 250 ตอนตั้งต้นนะครับแต่เกิดตีบวกโล่บวก10ได้เนี่ยครับจะได้ Max HP อีก 5% นะครับ หรือถ้าเกิดใครงบน้อยก็ใช้การ์ดเมกาโลดอนก็ได้ครับซึ่งบวกค่า Max HP แล้วก็ต้านทานสถานะถูกแช่แข็งได้ 10%นะครับ ต่อมาเป็นการ์ดในส่วนเสื้อนะครับก็จะเน้นการ์ดที่บวก Max HP สูงๆนะครับอย่างเช่นการ์ดปิโกปิโกที่บวก Max HP 5% นะครับแล้วก็การ์ดหอยคอนูทัสนะครับซึ่งบวก Max HP 4% แต่ว่าจะได้คุณสมบัติก็คือชุดเกราะไม่มีวันเสียหายจากการโดน skill ที่สามารถทำลายได้นะครับ ในส่วนผ้าคลุมใช้เป็นการ์ดกระต่ายฟ้า Eclipse นะครับซึ่งจะบวกค่า VIT 2นะครับแต่ว่าถ้าเกิดตีผ้าคลุมบวก10ได้จะได้ Max HP อีก 3% นะครับ หรือว่าใช้การ์ดมินิบอสดากอนไฟที่เพิ่มค่า AGI แล้วก็เพิ่มค่า Max HP 3% ก็ได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดตีบวก10ผ้าคลุมได้เนี่ยจะได้ AGI อีก2หน่วยด้วยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครอยากได้ค่า Critical Rate ด้วยก็ไปใช้การ์ด Bafo JR ซึ่งบวกค่า AGI 3หน่วยแล้วก็บวก Critical Rate 1หน่วยนะครับ ในส่วนของการ์ดรองเท้าจะใช้เป็นการ์ดโซฮีครับซึ่งบวกค่า Max HP นะครับซึ่งการ์ดโซฮีจะเป็นการ์ดที่บวก Max HP สูงที่สุดแล้วเมื่อทำการ Awake ครับจะได้ Max HP รวมๆ 8% เลยนะครับ ต่อมาเป็นการ์ดในส่วนของเครื่องประดับนะครับก็แนะนำเป็นการ์ดมูก้านะครับซึ่งบวกค่า VIT นะครับแต่ว่าการ์ดมูก้าพอ Awake ไปเนี่ยจะได้ทั้งค่า Max HP แล้วก็ได้ค่า VIT ด้วยนะครับเป็นการ์ดใบเดียวในส่วนเครื่องประดับที่มีทั้งค่า VIT แล้วก็มีทั้งค่า Max HP นะครับสำหรับใครที่อยากได้ damage กับค่า Critical Rate เพิ่มเติมก็ให้ไปใช้การ์ดโคโบนะครับซึ่งบวกค่า Strength ค่า Critical Rate แล้วก็เมื่อทำการ Awake เนี่ยจะได้ค่า P Damage เพิ่มเติมด้วยนะครับ สำหรับการ์ดในส่วนหัวแนะนำเป็นการ์ดเกียร์เอิร์ธนะครับซึ่งเป็นการ์ดระดับสีม่วงนะครับโดยการ์ดเกียร์เอิร์ธจะลด damage จากการโจมตีธาตุดินแล้วก็ต้านทานสถานะ fear 100% เลยนะครับโดยการ์ดใบนี้เหมาะกับการใช้ในการเล่นในโหมด PVP นะครับเนื่องจากว่า Paladin สายแลกเลือดเนี่ยจะเป็นเป้าหมายในการโจมตีของเหล่า sniper นะครับโดย sniper บางคนอาจจะใช้การ์ดรีเคียมเพื่อทำการ fear ใส่เป้าหมายนะครับแต่ถ้าเกิดเรามีการ์ดเกียร์เอิร์ธที่ใส่ในส่วนหัวเนี่ยก็จะไม่โดน fear จากการ์ดรีเคียมนะครับ ต่อมาเป็นเฟืองที่นำของสายแลกเลือดนะครับ อันแรกก็คือเฟือง Momentum Management Module นะครับ เป็นเฟืองที่เมื่อเราโจมตีจะมีการเก็บ stack แล้วเพิ่ม Attack Speed ให้กับเรานะครับ ซึ่งทำให้ Paladin สายแลกเลือดเนี่ยตีได้ไวขึ้นนะครับ เฟืองต่อมาก็คือ After Shock นะครับ เป็นเฟืองที่เมื่อโจมตีครบทุก 15 ครั้งนะครับ จะเพิ่มค่า Critical Rate ให้กับตัวละครนะครับ ซึ่ง Paladin สายนี้สามารถแลกเลือดติด Critical ได้ด้วยนะครับทำให้สายนี้สามารถใช้เฟือง After Shock เพื่อเพิ่ม Critical Rate ได้นะครับ ต่อมาเป็นเฟือง Sacrifice Immunity นะครับ เป็นเฟืองที่เมื่อเราทำการใช้สกิลแลกเลือดแล้วนะครับ จะทำการลด HP ที่สูญเสียจากการใช้สกิลแลกเลือดนะครับ เป็นเฟืองที่ไม่ควรพลาดเลยสำหรับสายนี้นะครับ ต่อมาเป็นเฟือง Reinforce Faith นะครับ เป็นเฟืองที่จะเพิ่ม Max HP ตามค่า Skill Level ของ Skill Faith นะครับ และสุดท้ายคือเฟือง Mirror of Reflection นะครับ เป็นเฟืองที่จะเพิ่ม damage สะท้อนจากการใช้สกิล Reflect Shield ตามค่า VIT ของตัวละครนะครับ และนี่ก็เป็นภาพรวมการเล่นของ Paladin สายแลกเลือดนะครับ และนี่ก็เป็นสายการเล่นทั้งหมดของ Crusader และก็ Paladin นะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับสำหรับใครที่กด Super Thanks ให้นะครับก็ขอบคุณมากนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ